เพราะว่าเมื่อกี้ก็อาจารย์ก็ให้ 914 ตั้งแต่ต้นงวดคุณสุรินทร์ทีวีมาทำเนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็ไปออกราว3ตัวแล้วก็ไม่ได้ตาม ทีนี้ก็เขียนไว้นะ16เขียนไว้นะ1สิงหานะ914นะแต่ก็มาออกจริงๆ1441ตามที่คาดการไว้ แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็มีทีเด็ดมาให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนวันนี้ก็นานๆทีมาก็แจกปีเสียคนละเส้น
ค่ะ
โอ้ได้กำไรเลยนะครับมาถึงกำไรนะครับ
แจกปีเสียให้คนละเส้นอันนี้เป็นปีเสียของไม่ให้บูชานะแจก
สวัสดีค่ะอาจารย์
ใครที่เดินทางหาอาจารย์ก็แจกให้คนละเส้นได้กันทุกคนปีเสีย
ค่ะ
ค่ะ
มงคล อาจารย์แคร์เป็นคนปลุกเสกอาจารย์ก็ไปรับมา
ครับ
เอามาแจกลูกศิษย์ขอว่าลูกศิษย์คนไหนที่เดินทางมาหาก็มาแจกตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วก็เหลือแค่นี้เดี๋ยวบางที
หมด
อัมพลมาอีกก็จะให้อัมพล เนาะก็จะหมดพอดี
จะหมดพอดีพอดีเป๊ะ
<laughs> ก็งวดนี้รัฐบาลไทยเนาะอาจารย์ก็นิมิตดีนิมิตในเรื่องของตัวเลขเนาะก็ค่อนข้าง มั่นใจ เป็นนิมิตของการนั่งสมาธิแล้วก็เป็นนิมิตในความฝัน ก็ค่อนข้างมั่นใจในงวดนี้ ก็ที่มั่นใจที่จะมาบอกเราสู่แนวทางก็คือว่างวดนี้อาจารย์ได้นอน แล้วก็มีผู้หญิงใส่ชุดขาว
ค่ะ
มาบอกเลขอาจารย์ ทั้งล่างและก็บน แล้วก็บอกในย้ำตัวเลขว่าให้ซื้อเอาให้ได้
อืม
ให้ไปหาซื้อให้ได้เขาบอกว่าเลขตัวนี้จะออกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
เป็นกระซิบไหมอาจารย์หรือ
โอ้
รางวัล
ว่าบอก
คือมาบอกเลยในความฝันเขา
ที่หนึ่ง
ไม่ได้กระซิบแต่บอกแล้วแหละ
บอกว่า เนี่ยกูจะให้มึงนะเขาบอกว่า กูให้มึงนะแล้วก็ไปหาซื้อให้ได้เขาบอกว่าเลขจะออกรางวัลที่หนึ่ง อาจารย์ก็บอกจริงไหมท่านก็บอกว่าจริงมึงไปซื้อเลยเลขนี้ที่กูให้ แล้วเลขนี้อาจารย์ก็ได้ไปทำธุระอยู่ที่อำเภอไปเจอลูกศิษย์ของอาจารย์คนแก่คนหนึ่งที่อาจารย์นอนฝันปุ๊บไปเจอเขาเลยนะ
อืม
ไปเจอเขาก็บอกว่าใช่อาจารย์แซมไหมอาจารย์ก็บอกว่าใช่
อืม
อาจารย์หนูขอหน่อยโชคลาภหนูวันนี้หนูมา ติดหนี้ธกสเยอะเหลือเกินวันนี้หนูมาอะไรนะเขาเรียกผ่อนจ่ายหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็ขอเลขอาจารย์อาจารย์ก็ได้นอนฝันในเรื่องของตัวเลขนี้ไปพอดี ก็เลยได้ตัวเลขแล้วเขียนในแขนให้เขา แล้วก็หยิบลอตเตอรี่ตรงนั้นเลย
อืม
ตัวเลขของอาจารย์งวดนี้อาจารย์มั่นใจมากนะ
ค่ะ
คิดว่ามั่นใจแล้วก็มั่นใจที่สุดถามว่าทำไมถึงอาจารย์ได้มั่นใจขนาดนี้ เพราะว่า ตัวเลขทำไมถึงถามว่ามั่นใจขนาดนี้ เพราะตัวเลขที่อาจารย์ได้มานั้นอาจารย์ได้นอนแล้วก็นิมิตเหมือนที่อาจารย์เคยให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ถูกกัน ทั่วหน้า
อืมค่ะ
ทั้งประเทศไทยมาแล้วก็นิมิตอย่างนี้แล้วก็เวลามันมีการเปลี่ยนแปลงคืออาจารย์เคยให้หวยถูกมาแล้วเข้ามาหลายงวดนะ
ครับ
ก็ตอนที่ขุมทรัพย์หรือว่าก่อนที่มณีหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาทำ YouTube อาจารย์ อาจารย์ก็เคยให้แนวทางเข้ามาแล้วแล้วก็เข้ามาติดต่อกัน แล้วมันก็หยุดพักไปประมาณระยะหนึ่งก็ไม่ถูกเลย
ค่ะ จ้ะ
ทีนี้อาจารย์ก็ถึงเวลาที่อาจารย์คิดว่าน่าจะกลับมาแล้ว
จะกลับมาคืนแล้วนะครับ
เพราะว่าวันนี้ขุนทรัพย์คนหล่อของอาจารย์ก็ได้กลับมาแล้ว
<chuckles>
อ่ะอาจารย์ให้เลขเลยนะครับงวดนี้อ่ะเขียนเลยอาจารย์
อ่ะ ก็ ถือว่าไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
จ้ะ
เนาะอาจารย์ก็จะได้เขียนแนวทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกๆคน
ค่ะ
ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐี
ร่ำรวย
กันทุกๆคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีกำไรด้วยนี่อาจารย์เอากำไรมาแจกด้วย
ก็อันนี้กำไรแจกลูกศิษย์ลูกหาใครที่
ค่ะ
ค่ะกำไรปีเสีย
เดินทางมาหาอาจารย์อาจารย์ก็แจกอันนี้ไม่ได้ให้บูชานะ
ค่ะ
อาจารย์แจกได้ทุกคนวันนี้ YouTube เดินทางมาหาอาจารย์ก็แจกให้ทุกคน
ค่ะ
แจกทุกคน
เพราะว่าจะได้เอาไปเสริมในเรื่องโชคลาภปีเสี้ยเงินทองเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกร
ปีเสีย
เดี๋ยวเด้อสงสัยจะอันใหม่เนี่ย
โอ้
หึโอ้ยอันนี้เปิดด้านเดียวอ่ะด้านนี้ยังไม่เปิดค่ะ
บ
อ๋อ
<laughs> ใจใหม่
แกะกล่องเลยครับ
เปิดด้านเดียวด้านใดให้มันหมดไปก่อนใช่ไหม
<laughs> ก็แล้วแต่สะดวกค่ะไม่ได้ว่า
มัน
อืม
ค่ะ
มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนโทรมาหาอาจารย์ว่าทำไมไม่เคยเห็นอาจารย์ออก YouTube ช่วงนี้อาจารย์คิดถึงอาจารย์
อืม
โทรมาหลายคนก็ยังติดตามผลงานอาจารย์อยู่
ค่ะ จ้ะ
รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ให้เลขนิมิตความฝันแล้วก็ทั้งเลขนั่งสมาธิของอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเลขเม็ดเดียว519
519
519
หรือว่าใครที่ชอบ ก็ไปซื้อเอาก็ได้915
15
ยาวๆหน่อยเดี๋ยวให้ธรรมะสุดท้ายเด้ออาจารย์
หนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้ไหมอาจารย์ อาจารย์
ฮะ
ธรรมะด้วย
หนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้เนาะ
ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ
ค่ะ
915 975
ก็แล้วแต่พิจารณาเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่
ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาจัดเอาเลยเนาะ
พิจารณา
ค่ะ
ใช่ นะอันนี้เป็น3ตัวเม็ดเดียวของอาจารย์915 951แล้วก็519 ของอาจารย์2ตัวอาจารย์ก็จะตัดให้ได้แก่51แล้วก็19แล้วก็95
ค่ะ
อาจารย์เดี๋ยววันที่13ผมขอมาใหม่ด้วยครับก็จะขอมาหาใหม่
เข้ามาใหม่
เดี๋ยววันที่13แม่น
13วันนี้ไม่พร้อมกันเลยป่ะ
อันนี้ทายไปครับอาจารย์
ถ่ายแล้ว
อ๋อ
กำลังลืม
กำลังเริ่ม
อาจารย์ทายก่อนก็ได้เดี๋ยวผมขอมาใหม่ครับครับ
ถ่ายก่อนเนาะ หรือไปรอถ่ายก๊อก2
ไปเลยข้อสองกันผมจะไปธุระอยู่เดี๋ยวขอมาหาอาจารย์ใหม่ดีกว่า
โอเคได้
ครับ ครับ
เลขที่อาจารย์ให้นะฟังดีๆนะ
ครับ
เลข2ตัวก็จะมีที่เน้นๆ51 19แล้วก็ที่อาจารย์นิมิตนั่งเม็ดเดียวนะ เลขนิมิต ตัวนั่ง จับกล้องมาดีๆแล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยเงินทองในงวดนี้เพราะว่างวดนี้อาจารย์เอาจริงนะไม่ได้เอาเล่นนะ
ค่ะ
งวดนี้นะอาจารย์รัฐบาลไทยให้เด่นเม็ดเดียว519 915แล้วก็951แล้วก็2ตัวได้แก่51แล้วก็19แล้วก็95ใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว ก็ให้ร่ำรวยนะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นอาจารย์จะเขียนเบอร์โทรอาจารย์เนาะ
ครับ
062
ใครมีอะไรก็โทรหาอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ
579 7475 7579 7475เนาะ อาจารย์แซม
อาจารย์โชว์เลยครับ
ฮะ
อาจารย์ถือโชว์นิดหนึ่งครับ
ถือโชว์เลยบ่
ครับถือโชว์เลยครับ
จ้ะ
โชว์เลยใช่ไหม
ครับโชว์เลยครับ
จ้ะ
FC รอนานนะครับ
อ่ะ
โชว์
รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ให้เด่น519 915 951เม็ดเดียว519 2ตัวได้แก่51แล้วก็19แล้วก็95เนี่ยเลข56ตัวนี้เป็นเลขที่อาจารย์ได้นั่งสมาธิเอา56ได้เม็ดเดียวงวดนี้ได้
อืม ค่ะค่ะ
5665ให้ลูกศิษย์ไปกลับเอาเองอาจารย์จะไม่ได้เขียนกลับให้ลูกศิษย์ไปกลับเลขทั้งหมดมีอยู่4หาง
ค่ะ
ได้แก่56แล้วก็51แล้วก็19แล้วก็95ให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้
ค่ะ
ขอให้ ร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ
โชคดีมีเงินใช้แล้วก็
ค่ะ
มีเงินมีทองตลอดไปเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะที่เดินทางมาไม่ได้ที่อยากได้ปีเสียกำไรอาจารย์ไม่ให้บูชานะแต่โทรมาหาอาจารย์ได้โทรมาหาแล้วก็ท่านออกค่าส่งเอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่าส่งก็ไม่แพงหรอกอาจารย์ก็จะส่งให้ตามที่อยู่
ค่ะ
ปีเสียของอาจารย์อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ทำแจ
อืม
กได้ทุกคนปีเสียก็ใครที่อยากได้ก็โทรติดต่อมาหาอาจารย์ได้เบอร์
ค่ะ
ค่ะ
โทรก็อยู่ในกระดาษนี้ 0625797475
ค่ะ
ค่ะ
แคปไว้
งวดนี้ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ตลอดไปทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งคนดูใคร
ค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ทั่วประเทศไทยงวดนี้ขอให้รวยๆ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธ
สา
สาธุ
ุ
ธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
อาจารย์โอเคครับลง
เลขความฝันอาจารย์เนาะค่ะ
อืม มีความฝันนำ
เลขที่มาของอาจารย์คือเลขอะไรบ้างครับความฝัน
ก็มี519กับ56 519กับ56แล้วก็นั่งสมาธิก็เห็นเลข 5665
อืม
คือ
ก็ตรงกันเลย ใช่เลขตรงกันเลยกับ519แล้วก็กับ56ก็ให้ลูกศิษย์งวดนี้ไปซื้อเอาแล้ว
ตรงกัน
ค่ะ
ก็6 6กับ9ตัวเดียวกัน
ค่ะ
อาจารย์ก็ตัดให้95แล้วเรียบร้อยเห็นไหม
อืม
9559เห็นไหมแล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ในแผ่นนี้หมดแล้วในงวดนี้นะใครที่เห็นกระดาษแผ่นนี้ก็ร่ำรวยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้
หันขึ้นหันลงได้
ใช่หันขึ้นตอนนี้อาจารย์หันขึ้นหันลงให้แล้ว
ค่ะ
ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันที่เห็นแล้วก็ขอให้รวยร่ำรวยงวดนี้
ค่ะ
ครับ
นะ
สาธุ
อาจารย์คิดว่าน่าจะกลับมาแล้วตามความรู้สึกอาจารย์งวดนี้น่าจะกลับมาลืม
ก็กลับมานะกลับมาเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับมี
มันเป็นเรื่องธรรมดาทุกวันนี้มีทั้งไปและกลับเนาะ
ค่ะ
ครับ
คนสุรินทร์รับหน่อย ก็มีทั้งไปแล้วก็กลับ มันไม่มีใครที่จะเนี่ยถูกกดลงเลยลูก ใช่ไหม
กดจั่งใดกด
เอาลงไป
บ่ไป
เอาลงถ้า คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันเนาะอาจารย์จะบอกเนาะ
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
ฮัลโหลค่ะอาจารย์ทำคลิปอยู่ค่ะ
มันไม่มีใครให้หวยเข้าไปตลอด ทุกที่จะมีเข้าและมีหลุด ต้องแล้วก็
อยู่บ้านอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ก็เคยให้มาแล้ว9งวดใช่ไหม
ครับ เก้างวดติดเลย
9งวดติด ทีนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่นับหนึ่งใหม่กัน
ครับถ้างวดนี้เข้าก็นับหนึ่ง
รับพัสดุเขามาส่ง
นับหนึ่งใหม่กัน
อาจจะเป็นถึง9งวดติดก็ได้ไม่แน่นะครับงวด
ใช่ อาจจะ10งวดก็ได้
อาจจะ 19 งวดก็ได้
ต่อไปนี้ต่อจากนี้ไปอาจจะ10งวดก็ได้ใครจะไปรู้
อาจจะเพิ่มเป็น19งวดก็ได้
19งวดก็ได้
ครับเรา
ในถ้าจิตเรามัน ถ้าจิตเราฝึกมาดีแล้วอะไรก็ดีตอนนี้อาจารย์ก็ฝึกมาดีแล้ว อะไรที่เราฝึกมาดีเราก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
มีใครไลฟ์สดไหม
ไม่มีครับอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับตอนนี้มีอะไรจะ
อ๋อทำคลิปค่ะ
ก็
ฝาก FC ไหมครับ
ไม่มีอะไร ก็จะบอกว่าขอให้ร่ำรวยใครที่เห็นคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ด้วยที่มาขุมทรัพย์พญานาคนานๆก็มาทีไม่ค่อยได้มาเจออาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเจอทุกทั้งทีก็เห็นหน้าใสหน้าขาวขึ้นขุมทรัพย์นะ
น่าจะมีโชคนะ
มีโชคกันเนี่ยมาเจออาจารย์
FC ที่ชมอยู่น่าจะมีโชคเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็ใครที่อยากได้กำไรปีเสียของอาจารย์รุ่นแรกของพระอาจารย์แคร์ปลุกเสกแล้วก็ปลุกเสก9วัน9คืน
ค่ะ
ก็ให้ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่อยู่ในกระดาษนี้ได้
ของอาจารย์โดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ของอาจารย์โดยตรง
ไม่ต้อง ครับไม่ต้องผ่านแอดนะครับ
ค่ะติดต่ออาจารย์แซมโดยตรงเนาะค่ะเนาะ
ติดต่ออาจารย์มาตามเบอร์โทรที่อยู่ในกระดาษนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ไม่ให้บูชาแต่ถ้าใครอยากได้ส่งค่าส่งมาแล้วก็ที่อยู่มา
ค่ะ
อาจารย์ก็จะจัดส่งให้เป็นกำไรหนุนดวงเรื่องทรัพย์โชคลาภมหาเศรษฐีแก้ของเรื่องดวงตกดวงไม่ดี
ดวงตกดวงไม่ดี
ซื้อหวยไม่ถูก
อันนี้
ซื้อหวยซื้อไม่ถูกอัน
ค่ะ
อาจารย์ก็แก้แล้วครับเนี่ยอาจารย์ก็แก้ดวงนะตอนนี้น่าจะให้เลขแม่นนะ
นี้ให้
ค่ะ
ตอนนี้
ใช่ใช่
มีทุกสีด้วย
มีทุกสี
อืม
นี่ก็ให้ไป
ครับอันนี้ก็ได้แล้ว
นี่สวยมากเป็นกำไรที่สร้างขึ้นมาได้สวยมาก
ค่ะ
ค่ะ
สวยจริงๆกำไรที่สร้างขึ้นมาได้สวย
สวยมากสวยมากนี่ นี่ไง
เป็นมงคลอันนี้
สวยมาก
สวยอันนี้แจกให้ทุกคน
สวยครับ
<laughs> ค่ะ
ที่มาหาอาจารย์วันนี้
อาจารย์ให้ทุกคนค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับที่ให้กำไรนะครับ
แจกทุกคนค่ะ
กำไร
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณอาจารย์แซมมากค่ะ
มาได้กำไรนะครับ
ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะลูกนะ
ขอบ
ค่ะ
ค่
ให้
สาธุ
ะ
ร่ำรวย 519กับ 56อย่าลืมนะรวย
สาธุสาธุ
นี่เนาะค่ะเนาะ
ทั้งประเทศงวดนี้
เพชรพารวยก็ได้เด้อค่ะนี่ค่ะ
อาจารย์ค่ะแถม ธรรมะสอนใจ
ปีเสีย
บ้างค่ะขอ
นะคะ
วันนี้ยังไม่ได้พูดธรรมะเนาะ
ธรรมะ ค่ะยังไม่ได้พูดเลยค่ะขอ
วันนี้ยังไม่ได้พูดธรรมะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่า
ติ
คติประจำใจ
ค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
เจอปัญหาแค่ไหนก็ ก็ให้ยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้
ค่ะ
ฝนมันตกมันก็ย่อมหยุดได้ คนเราเมื่อเจอปัญหาเข้ามา เมื่อเจอความทุกข์เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาลายหายไปได้เช่นกัน
ค่ะ อัน ว่าได้จ้างหยังเป็นบ่ค่ะ
ใช่ไหม ก็ขอให้มีสติในการเดินทางนะ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์มา
ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคนโชคดี
ทีละดากรรัศมีธรรม
ค่ะ
ตลอดไป แล้วก็ทั้งยูทูบเบอร์ทุกคนทุกช่องเด้อ
แม่นค่ะ เออเอาอันเอาตั้งไว้อัน
ค่ะ
โชคดี
หน้าบ้านอันกุญแจบ่ได้ล็อก
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ประตูเหล็กทางด้านก้นถนน